สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับจากที่เราเนี่ยได้เรียนเรื่องการอ่านดนตรีในภาษาเส้นไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาลองเรียนเรื่องการบรรเลงเครื่องดนตรีกันเลยนะครับแต่เอ๊ะแล้วเราจะบรรเลงเครื่องดนตรีได้ยังไงจะบรรเลงเครื่องดนตรีอะไรถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยวันนี้นะครับครูมีเครื่องดนตรีจะมาแนะนำให้นักเรียนรู้จักนะครับนั่นก็คือแทนโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะครับส่วนครูเนี่ยใช้เป็น iPad เนาะวันนี้นะครับครูจะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับในมือถือในสมาร์ทโฟนนะครับให้นักเรียนรู้จักเนี่ยเพื่อใช้ในการบรรเลงคีย์บอร์ดนะครับทั้งใช้ในการฝึกเล่นแล้วก็ฝึกเรียนโน้ตดนตรีเรียนเพลงจากแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับในแอปพลิเคชันที่ครูมาแนะนำในวันนี้นะครับจะชื่อว่า Perfect Piano นะครับแต่ว่านักเรียนเนี่ยสามารถใช้แอปพลิเคชันอื่นก็ได้ที่มีฟังก์ชันการเล่นเปียโนเนี่ยคล้ายๆกันเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะครับซึ่งเมื่อนักเรียนนะครับเข้ามาในแอปพลิเคชัน Perfect Piano นะครับก็จะมีเมนูให้เลือกมากมายอย่างนี้เลยแต่วันนี้นะครับเราจะมาเข้าในเมนูที่ชื่อว่าคีย์บอร์ดนะครับเมื่อเข้ามาในเมนูคีย์บอร์ดนะครับก็จะขึ้นหน้าตาลิ่มเปียโนให้เรากดเล่นได้เลยอย่างนี้นะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆจะเป็นยังไงกันบ้างนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
เมื่อเราอยู่ในหน้าคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยก็สามารถกดเล่นได้เลยนะครับ ทั้งลิ่มสีขาวและลิ่มสีดำสามารถเลื่อนตำแหน่งของลิ่มได้นะครับ จากแถบด้านบนเลย เพื่อให้เปลี่ยนระดับเสียงนะครับว่าจะเป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ำก็ตามก็คือเลื่อนตามด้านบนได้เลย หรือจะกดทีละลิ่มก็ได้นะครับมีลูกศรสามเหลี่ยมแบบนี้นะ หรือว่าจะกดทีละหนึ่งช่วงเสียงก็ได้เหมือนกัน เป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมซ้อนกันนะครับ ในปุ่มด้านบนที่ครูกดนะครับ ก็จะเป็นการปรับให้เสียงเนี่ยกลายเป็นเสียงยาวนะครับปกติเรากดจะกลายเป็น ปกติเรากดเสียงจะสั้นนะครับ แต่ว่าถ้ากดตรงนี้นะครับมันคือ paddle นะ เพื่อให้เป็นเสมือนการเหยียบนะครับ เหยียบแป้น paddle ข้างล่างของเปียโนเนี่ยให้เสียงที่เรากดมันจะยาวขึ้น ส่วนเมนูข้างๆกันนะครับที่เป็นรูปคีย์บอร์ดสีขาวเนี่ยก็จะเป็นโหมดนะครับในการปรับหน้าต่างของคีย์บอร์ดที่เราจะเลือกเล่นนะครับ มีทั้งโหมดคอร์ดนะครับ ตอนนี้ที่เราเล่นก็คือจะเป็นโหมดแถวเดียวนะครับ มีโหมดแถวคู่แล้วก็โหมด 2 ผู้เล่นนะครับ ถ้าเป็นโหมดคอร์ดหน้าต่างก็จะขึ้นมาเป็นคอร์ดนะครับ ให้เราเลือกกดตามระดับเสียงก็คือเลือกได้ทั้งเสียงสูงเสียงต่ำเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็สามารถเพิ่มคอร์ดและเปลี่ยนคอร์ดก็ได้นะครับ ต่อไปคือโหมด 2 แถวคู่นะครับ ก็คือ จะเป็นลิ่มเปียโนเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่ามี 2 แถวด้านบนด้านล่างนะ ปรับได้ คือเราอาจจะไม่อยากเลื่อนนะ หรือว่าเราต้องเล่นในช่วงเสียงที่กว้างมากๆนะ เราก็เปลี่ยนด้านบนให้เป็นช่วงเสียงหนึ่งอาจจะเป็นเสียงสูง ส่วนด้านล่างเราก็จะอาจจะเปลี่ยนให้เป็นเสียงต่ำนะครับ เพื่อจะได้เล่นง่ายๆ โหมด 2 ผู้เล่นนะครับ ก็คือจะปรับหน้าจอเนี่ยให้แบ่งเป็น 2 ฝั่งหรือจะได้เล่นพร้อมกัน 2 คนนะครับ ในเมนูนี้นะครับก็จะเป็นการปรับสัญลักษณ์ว่าในลิ่มเปียโนเนี่ยเราจะให้แสดงตัวโน้ตไหมนะครับว่าจะแสดงเป็นตัวอักษรนะหรือแสดงเป็นชื่อตัวโน้ตเลยนะครับ หรือจะไม่แสดงเลยก็ได้ ต่อไปนะครับก็เป็นสัญลักษณ์รูปเปียโนนะครับรูปแกรนด์เปียโนตัวใหญ่ ก็จะเป็นการปรับนะครับว่าเราจะเลือกเสียงเครื่องเสียงของเราเนี่ยเป็นเสียงอื่นก็ได้นะครับ ในเมนูที่เป็นขีด3ขีดนะครับอยู่ขวามือสุดเนี่ยจะเป็นการปรับแต่งหน้าตาของคีย์บอร์ดนะครับว่าให้คีย์บอร์ดที่เราแสดงบนจอเนี่ยมีกี่ลิ่ม ในเมนู ด้านบนซ้ายมือนะครับจะเป็นรูป metronome นะครับก็คือเครื่องเคาะจังหวะและกดแล้วคือสามารถเคาะจังหวะให้เราเล่นได้ และก็จะมีเมนูปุ่มสีแดงนะครับเป็นการบันทึกเสียงการเล่นของเรานะครับเพื่อที่ว่า เราเนี่ยอยากเล่นจริงๆแล้วก็บันทึกออกมาเป็นเพลงที่เราเล่นเองเป็นโน้ตเองก็คือสามารถบันทึกได้ตรงนี้นะครับ นอกจากเมนูคีย์บอร์ดนะครับวันนี้ครูก็จะมีเมนูอีกเมนูหนึ่งที่มาแนะนำได้ลองเล่นกันเป็นเพลงนะครับก็คือจะเป็นเมนูเรียนรู้วิธีเล่นนะครับเมื่อเราเข้าไปก็จะขึ้นรายการเพลงที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้เนาะวันนี้เราจะไปลองกันที่เพลง Happy Birthday นะครับอย่างง่ายๆให้นักเรียนได้ลองใช้แอปพลิเคชันกันก่อนเมื่อเรากดเข้ามาในเมนูเพลงเนี่ยเราสามารถเลือกความยากนะครับว่าจะให้เป็นแบบง่ายสุดปานกลางหรือว่ายากไปเลยก็ได้นะครับเราก็สามารถพัฒนาฝีมือเริ่มจากง่ายๆก่อนก็ได้ ในโหมดคู่มือแนะนำนะครับจะเป็นโหมดของตัวโน้ตที่แสดงเวลาเราเล่นนะครับโหมดในการเล่นนะครับจะมีทั้งรอโน้ตก็คือตัวโน้ตเนี่ยตกลงมาก็จะรอเรากดนะครับถ้าไม่กดก็จะไม่ไปไหนหรือว่าโหมดฟังอย่างเดียวนะครับเพื่อลองดูก่อนหรือว่าโหมดฝึกเลยก็คือกดบรรเลงตามตัวโน้ตที่ตกลงมาได้เลย ก็ฝากนักเรียนลองไปเล่นเพลง Happy Birthday กันดูนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับแอปพลิเคชันที่ครูมาแนะนำในวันนี้นะครับครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะสนุกกับบทเรียนนะครับแล้วก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยไปฝึกซ้อมไปทบทวนนะครับจนชำนาญสามารถเล่นเพลงได้นะครับขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนเจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ